สวัสดีค่ะแฟนคลับทุกคน นี่คือเจ๊ไฝสายซูม สายหวีดระดับชาติกรี๊ดจนบ้านสั่นเพราะวันนี้ตะหลิงของเราถึงอู่ฮั่นอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ ยกมือขึ้นคนละหนึ่งทีให้กับความปังของตะหลิงนะคะทุกคน โอ้ยตอนเห็นภาพนะ เจ๊ไฝเกือบวิ่งไปสนามบินสุวรรณภูมิแบบลืมใส่เสื้อในเลยค่ะ คือแบบเจ๊อยากไปด้วย คือมันแบบฮีโม่สุดๆฮีโม่ขั้นสุด คนไปรอต้อนรับแน่นสนามบินอู่ฮั่นเหมือนจัดงานคอนเทนต์ทั่วประเทศ ยิ่งกว่ามาเปิดแฟนมีตมายืนยิ้มเฉยๆยังเหมือนเปิดคอนเสิร์ตเลยค่ะทุกคน แฟนคลับบางคนถึงขั้นร้องไห้ดีใจ นี่ไม่ใช่การต้อนรับดารา แต่เหมือนเป็นการต้อนรับลูกรักกลับบ้าน ลุคสนามบินวันนี้คือโคตรเท่โคตรคลีน หล่อเท่ หอม ใครเห็นก็ต้องกรี๊ดค่ะ หน้าหล่อแบบเจ้าชาย ลุคเท่แบบนาวิกโยธิน ส่วนสเต็ปเดินเหมือน Victoria's Secret โอ้ยทำไมเดินเฉยๆแล้วยังแพง เดินแบบนี้ต้องเรียก เดินบดหัวใจคนทั้งเมืองค่ะ แฟนๆบอกว่าแค่ลมผ่านยังหอมเลยแม่ คือถ้าเป็นเจ๊ไฝนะ ต้องขอสูดไหล่สักฟอดสองฟอดค่ะ พอมีกระแสว่าทำไมตะหลิงถึงไม่ได้เจอแฟนๆใกล้ๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเจ๊ไฝจะเคลียร์ให้ฟัง แฟนคลับวันนี้เยอะมาก ไม่ใช่เยอะธรรมดานะแม่ แต่มาแบบถ้าตะหลิงบอกให้ตั้งพักก็ตั้งได้เลยค่ะ การ์ดเลยต้องให้เข้าโซน VIP เพราะความปลอดภัยมาก่อน เข้าใจพี่กาดนะคะ แฟนๆคือรักแต่คนเยอะมาก เท่ากับอันตรายได้ค่ะ งานนี้เจ๊ขอยกเครดิตให้กาดเลยค่ะทำงานเหนื่อยสุด แต่ยังตั้งใจดูแลตะหลิงเต็มร้อย มงลงให้กาดหนึ่งใบ ส่วนแฟนๆที่รอรับทุกคนคือโคตรน่ารักเป็นระเบียบเรียบร้อย อดทน เหมือนสอบราชการยังไงอย่างนั้น เจ๊ไฝมั่นใจเลยว่าตะหลิงเห็นนะลูก ถึงจะไม่ได้ทักทายใกล้ๆ แต่เชื่อว่าหัวใจตะหลิงคือฟูระดับไซส์ 5XL เพราะมีคนรอรับเยอะขนาดนี้ แฟนๆคือพลังงานจักรวาลของตะหลิงค่ะ แล้วอีกอย่างเห็นใช่ไหมคะทุกคนเสื้อนอกที่ใส่ นั่นมันลุคคนมีคนดูแลค่ะ สายตาอบอุ่นเหมือนเพิ่งโดนโทรปลอบก่อนขึ้นเครื่องว่า ดูแลตัวเองด้วยนะคะที่รักวายหวีดแบบไม่แคร์ค่ารักษาหูค่ะ ขอให้ตะหลิง สุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วย ไม่หวัดนอนได้เต็มอิ่ม งานปัง ปังกว่าเดิม ปังไม่ติดเบรก คนที่รักเยอะ ความรับผิดชอบก็เยอะนะคะ เจ๊ขอเป็นกำลังใจให้น้องเสมอค่ะ ถ้าตะหลิงไม่ดังแสดงว่า Google เสียค่ะ ถ้าตะหลิงไม่หล่อแสดงว่าโลกนี้ควรรีบรีเซ็ต ถ้าตะหลิงไม่มีแฟน เจ๊ขออาสานั่งแทนค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊ไฝด้วยค่ะ รักทุกคนเหมือนรักหมูกระทะฟินฟินคลิปหน้ารอลุ้นนะคะ ว่าเจ๊จะเอาความฟินแบบไหนมาเสิร์ฟ บ๊ายบายค่ะ